คนที่ให้บอลแม่นขนาดนี้ เป็นของเบนซ์นะจ๊ะ สดชื่นหวานฉ่ำหรือยำใจกันอีกครั้ง อะไรมันจะสุดจัดประหลัดบอกกันขนาดนี้ ยินดีกับพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านกันด้วยนะครับ ยังเป็นอีกหนึ่งค่ำคืน ที่เราประสบความสำเร็จ ผลประกอบการไปในทิศทางที่บวก แล้วบวกแบบสุดๆกันไปเลย เมื่อวานนี้หน้าช่องที่วางไว้ให้สามคู่ บวกกับแนวทางในหน้าไลฟ์สด แล้วแนวทางในบ้านที่เบนซ์วางไว้ให้ มาทุกคู่จบในที่เดียวครับ ยินดีกับพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านด้วย ใครที่ได้ติดตามกันไปนะครับ หน้าช่องเมื่อวานนี้มาครบจบในที่เดียวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนีสโตริโนสูงเอาบวก นี่คือหน้าช่องสามคู่ ฟิน ฟินทุกคู่ เขียวทุกบิน ยังไม่หมดแค่นั้นสำหรับพี่ๆท่านใดที่ติดตามในหน้าช่องไป แล้วสำหรับพี่ๆท่านใดที่ติดตามในหน้าไลฟ์สดเบนไป เมื่อวานนี้หวานฉ่ำระยำใจเลย ในหน้าไลฟ์สดประมาณห้าคู่ นีสโตริโนอาลาเบส สูงเอาบวก โอ้โห เป็นอะไรเป็นค่ำคืนที่สุดจัดประหลัดบอก ว้าวสดชื่นครับพี่พี่ หวานฉ่ำหวานเจี๊ยบเลียบทางด่วน นี่แหละครับแนวทางดีๆที่เบนคิด วิเคราะห์และคัดสรรมาให้ทุกวัน อยากได้แบบนี้ง่ายๆครับ เปิดใจแล้วตามเข้ามาคำว่าเปิดใจของเบนเทบอลพี่ๆทุกท่านจะไม่เสียใจ ไม่เสียดายในการที่เปิดใจมาทำความรู้จักกับเบนเทบอลในการที่เปิดใจมาอยู่ในครอบครัวเดียวกัน เปิดใจเข้าหมู่บ้านกับเบนเทบอลและสิ่งสำคัญเลย ไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น ง่ายนิดเดียวครับ ปัดขวาเข้าไปได้เลย ใต้รูปโปรไฟล์มีช่องทางเข้าหมู่บ้านเบนเทบอลอยู่ วันนี้โปรแกรมฟุตบอลค่อนข้างที่จะหนาแน่น สโลแกนของเราวันเสาร์ห้ามเหงากันโดยเด็ดขาด จัดมาให้แล้ว สาม คู่หน้าช่องวันนี้นะครับ เพิ่มเติมและเจาะลึกรายละเอียดบทวิพากษ์วิจารณ์ฟุตบอลเจอเจอกันในหน้าไลฟ์สดเวลาเดิมนะครับพี่ๆวันนี้คู่แรกประเดิมหัวเลย ขอมองที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษ ระหว่างคริสตัลพาเลซจะเจอเจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคู่นี้รักพี่เสียดายน้องนะครับ ไม่แนะนำให้เลือกเชียร์ฝั่งไหนเลย แนะนำให้มองที่บนเต็มเกม over score เต็มเวลาการันตีจบ เก้าสิบ นาทีมี สาม ประตูให้รับชม วันนี้โมเมนตัมออกสูงให้ครับ ด้วยสถิติบวกกับผลงานและฟอร์มการเล่นของทางพาเลซและก็แมนยูในช่วงที่ผ่านมาในการออกสตาร์ทพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้นะครับเป็นผลงานที่ค่อนข้างที่จะเข้าฝักเข้าฝา ด้วยการที่แมนยูนะครับคุณภาพแนวรุกดี แต่คุณภาพแนวรับค่อนข้างที่จะปรับปรุงซะเหลือเกิน รวมไปถึงการที่แมนยูช่วงหลังๆเสียประตู นัดล่าสุดในบอลถ้วยอาจจะโชว์ผลงานได้อย่างโดดเด่น แต่เบนซ์มองแล้วว่าวันนี้แฮนดิแคปมีการปรับไหลขึ้น แล้วในกระแสต่างประเทศที่เบนซ์เจาะลึกลงไป ในสิ่งที่น่าสนใจ แนะนำให้มองที่ over score เต็มเวลา บนเต็มเกม การันตีจบ เก้าสิบ นาที มี สาม ประตูให้รับชม ส่วนคู่ที่สองเบนซ์แนะนำให้มองที่เลสเตอร์ซิตี้จะเจอเจอกับเอเวอร์ตัน คู่นี้แนะนำเลือกเชียร์ที่เลสเตอร์ จะเก็บ สาม แต้มในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ได้ ด้วยผลงานของเอเวอร์ตันก็ต้องบอกว่ามีการปรับไหลขึ้นของแฮนดิแคปในจ้าบ้านหน้าบอลแบบนี้เลสเตอร์ซิตี้อาจจะสะดุดมาบ้างก็ตามที แต่ถ้าเรามองผลงานและฟอร์มการเล่น บวกกับเอเวอร์ตันนะครับบอลไม่มีทรงแบบนี้โมเมนตัมก็ให้นะครับภาพรวมหลายๆอย่างเอ็นเอียงมาทางเจ้าบ้านอย่างเลสเตอร์ซิตี้มาก เป็นอีกหนึ่งคู่ที่เบนชอบจัดๆและเป็นอีกหนึ่งคู่ที่เบนชอบมากๆวันนี้ภาพรวมหลายๆอย่าง ศักยภาพนักเตะศักยภาพทีมอาจจะอยู่ในระดับใกล้เคียงกัน แต่เบนยังมองว่าวันนี้เลสเตอร์ซิตี้ในการเล่นในบ้านจะเปิดบ้านเบียดชนะเอเวอร์ตันได้เป็นอย่างน้อยเชียร์เลสเตอร์ซิตี้สวยจัดๆครับผม ปิดท้ายคู่ที่สามขอขยับไปที่บุนเดสลีกาเยอรมัน ระหว่างเวเดอร์เบเมนจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกไม่ต้องคิดหนักไม่ต้องคิดเยอะครับแฮนดิแคปคู่นี้ค่อนข้างที่จะสวย เลือกเชียร์เสือใต้บาเยิร์นมิวนิกวันนี้หนึ่งประตูมาไวไหลประตูที่สองแล้วชนะแบบข้ามกำแพงด้วย ด้วยผลงานและฟอร์มการเล่นของทางบาเยิร์นมิวนิกค่อนข้างที่จะโหดและค่อนข้างที่จะสุดจัดประหลัดบอกมาก กับคุณภาพแนวรุกช่วงที่ผ่านมาผลิตสกอร์ได้เป็นกอบเป็นกำถึงจะผ่านกลางสัปดาห์มาในรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกก็ตามที แต่ภาพรวมคุณภาพหลาย ๆ อย่างวันนี้เอ็นเอียงมาที่บาเยิร์นมิวนิกมาก เบนแนะนำเลือกเชียร์บาเยิร์นมิวนิกสวยจัด ๆ เป็นฟุตบอลคู่ที่สามที่น่าเชียร์ในหน้าช่อง ชอบก็จัดขัดก็สวนไม่ว่ากันครับพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่าน คู่แรกให้มองสูงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคู่ที่สองเลือกเชียร์เลสเตอร์ซิตี้คู่ที่สามเลือกเชียร์บาเยิร์นมิวนิกสูงแมนยูเลสเตอร์ซิตี้และบาเยิร์นมิวนิกชอบจัดๆเลย เพิ่มเติมมากกว่านี้ที่เหลือเดี๋ยวไว้กันในหน้าไลฟ์สด บวกกับท่านใดไม่อยากพลาดแนวทางดีๆที่มันมากกว่าในหน้าช่องแบบนี้ เปิดใจแล้วก็ตามเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกัน ง่ายนิดเดียวปัดขวาเข้าไป ใต้รูปโปรไฟล์มีช่องทางเข้าบ้านเบนเทพบอลอยู่ วันนี้วันเสาร์จะเป็นอีกหนึ่งวันที่เราจะประสบความสำเร็จ ผลประกอบการเราก็ยังจะเดินทางไปในทิศทางที่บวกนะครับ และอีกหนึ่งอย่างที่สำคัญ มีผู้นำดีมีชัยไปกว่าครึ่ง โชคดีมีชัย โชคชัยมีวัว